ในยุคที่ความคุ้มค่าต้องมาคู่กับภาพลักษณ์ที่ดูดี ผมขอแนะนำ MG HS หนึ่งจุดห้า X ปี สองพันยี่สิบ ยนตรกรรม SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ รถโฉมปี สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบันคันนี้ มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และสภาพตัวถังที่สมบูรณ์แบบมากครับ ด้วยไมล์แท้ เก้าหมื่น กิโลเมตร ที่ผ่านการดูแลมาอย่างดี พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของในงบประมาณที่เข้าถึงง่ายเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับ ทำไมผมถึงเชียร์ให้คุณเป็นเจ้าของคันนี้ เพราะในงบไม่ถึง สี่แสน บาท คุณได้รถรุ่นท็อปที่มีออปชั่นเทียบเท่ารถยุโรปราคาหลายล้านครับ ทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบที่ขับสนุก เกียร์อัตโนมัติที่ไหลลื่น และระบบความปลอดภัยที่จัดมาให้แบบ Full Option ครับ ภายในสะอาดสะอ้านด้วยเบาะหนังสีทูโทน และระบบความบันเทิงครบวงจรที่รองรับทุกการเชื่อมต่อ รวมถึงความสะดวกสบายจากฝาท้ายไฟฟ้า และหลังคาแก้ว Sunroof ครับ ข้อเสนอทางการเงินคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ เราเปิดโอกาสให้คุณฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินก้อนในการออกรถ และสำหรับท่านที่เครดิตดี เรามีดอกเบี้ยพิเศษรองรับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆ ถึง แปดสิบสี่ งวด เพียงเดือนละ หกพันหกร้อย กว่าบาท หรือจะเลือกผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบห้า บาทครับ ซึ่งถือเป็นอัตราที่ถูกมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะรถขนาดนี้ครับ เราเพิ่มความมั่นใจให้คุณด้วยการรับประกันคุณภาพ หนึ่งถึงสอง ปีเต็ม เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างสบายใจไร้กังวลครับ รถสวยสภาพเดิมๆ ออปชั่นท่วมคันแบบนี้ ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองครับ สนใจแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมายทดลองขับได้ทันที อย่าปล่อยให้เนื้อคู่คันนี้หลุดมือไปนะครับ